ขณะนี้กำลังเริ่มเอาพระพุทธรูปตั้งขึ้นนะครับ ซึ่งพระพุทธรูปนี้ ท่านเจ้าอาวาสได้สั่งทำที่ประเทศอินเดียนะครับ ใช้เวลาการขนส่งประมาณ 1 เดือน ก็ได้มาถึงวัดแล้ว สักพักก็จะมีการนำพระพุทธรูปออกไปให้ประชาชนชื่นชมและแห่เข้ามาในวัดนะครับ ซึ่งน้ำหนักของพระพุทธรูปก็ประมาณ 5 ตันนะครับผม ก็รูปของพระพุทธรูปก็สวยงามมากนะครับ
เสียงเขากล้องนะ เสียงเขากล้องนะ เสียงอ่ะ
จะไปเหลียวเบิ่งเขาผู้เขาเป็น จะไปเหลียวเบิ่งเขา เหลียวเบิ่งเขาหลงจังหวัดนะ
มันฟ้อนง่ายก็ยังเนี่ย ฟ้อนท่าเนี่ย